ฝูงลิงป่าพวกนี้ หลังตื่นจากนอนมา มันก็จะไปหาอาหารมากิน เพราะว่ามันจะอยู่กันเป็นฝูง อาหารที่มันกินประจำฤดูกาลนี้คือหมากผีผ่วนสุก มันจะชอบขึ้นเป็นต้นไม้ปีนไปหากินหมากผีผ่วนสุก หน้านี้หมากผีผ่วนสุกจะออกเต็มตามป่าไม้ เขตป่าดงดิบตอนกลางของประเทศลาว ยังมีสัตว์เหล่านี้อยู่ หากินเป็นฝูง มันมักหวงอาณาเขต ถ้ามีหมากผีผ่วนสุกต้นใด มันก็จะหวงอาณาเขตไว้ ไล่ต้อนฝูงอื่นบ่ให้เข้ามายุ่งในเขตนี้ เพราะว่ามันจะหวงกินเฉพาะกลุ่มของมันเอง สัญชาตญาณของลิงพวกนี้ มันสิโหดฮ้ายแฮง ส่วนหลายมันมักหวงอาณาเขต มันจะโจมตีพวกที่มารบกวนกินผีผ่วนของมัน ส่วนฝูงที่มันกวาดต้อนนั้น มันจะเป็นฝูงที่อ่อนแอ ย้านกลัวพวกมันหลาย แต่มันจะเป็นลิงจำพวกที่ย้านกลัวพวกที่แข็งแฮงกว่า ส่วนลิงพวกจ่าฝูงพวกนี้ มันจะมีอาณาเขตกว้างไกลหลายในผืนป่านี้ ขนาดตอนพวกมันกินผีผ่วน มันยังทะเลาะกันเองเลย ส่วนจ่าฝูงของมันก็จะเป็นคนที่แข็งแฮงและบ่ย้านกลัวลิงตนใดเลย คือการกินของพวกมันจะกินแบบนี้ มันชอบกินแล้วฮู้ฮู้ฮ่าฮ่า ลิงพวกนี้มันกินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน มันเป็นนิสัยของพวกลิงพวกนี้ ฤดูกาลกินของพวกมันจะแตกต่างจากสัตว์พวกอื่น ถ้ามีหมากไม้สุกบ่อนใด พวกมันก็จะไปตั้งบ่อนอยู่บ่อนนอนใกล้ๆ กับต้นไม้ที่มันมีหมากไม้สุกนั่นเอง ถ้าเกิดฤดูกาลหมากผีผ่วนหมดไป มันก็จะเคลื่อนย้ายไปหาหมากไฮ หรือว่าหมากไม้ชนิดอื่นนั่นเอง ฤดูต่อไปมันก็จะเป็นฤดูของผลไม้ชนิดหนึ่งที่มันเป็นแดงๆ คล้ายๆ คือผีผ่วน ก็เป็นหมากลิ้นตั่งนั่นเอง พวกเขาเหล่านี้ก็จะเคลื่อนย้ายไปหากินหมากลิ้นตั่งตามธรรมชาติที่มีอยู่ ฝูงลิงพวกนี้มักจะอยู่เกาะก้อนกันเป็นกลุ่มก้อน บางทีก็จะเป็น 10 หา 20 โต คือผลไม้สุกประเภทหมากแดงๆ คือที่พวกมันกินอยู่นี้ ลักษณะของลิงพวกนี้จะออกขาวดำ บางโตก็เป็นด่างๆ มีลักษณะพิเศษสังเกตได้ ถึงตอนฤดูผสมพันธุ์ของพวกมัน มันก็จะเกาะก้อนกันเป็นกลุ่ม ไล่เซิงกันเป็นฝูง อาหารมื้อนี้เป็นมื้อที่โชคดีของพวกลิงเหล่านี้ ที่มีผลไม้ออกหมากสุก คือหมากผีผ่วนสุก แต่ผืนป่าพวกนี้ก็ยังคงอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยผลไม้นานาชนิด ที่พวกมันต้องกินเป็นอาหารทุกมื้อ เวลาทะเลาะกันของพวกมัน มันจะทะเลาะกันแบบรุนแฮง น่ากลัวเป็นตาย้านหลาย ส่วนโตน้อยที่ถูกมันรังแก ก็อาจจะเจ็บโตได้ เพราะว่าโตใหญ่มันแข็งแฮงกว่า บางทีโตน้อยก็สามารถเอาชนะโตใหญ่ได้ มันเป็นวัฏจักรชีวิตของพวกสัตว์พวกนี้ ที่อาศัยดำรงชีวิตอยู่ในผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ตอนกลางของประเทศลาวนี้ ส่วนโตที่ถูกขับไล่ออกจากฝูง พยายามหาวิธีเข้ามากินใหม่ เพื่อความอยู่รอดของชีวิตมัน มันต้องหาวิธีเข้ามากินนำฝูงใหม่อีกครั้งหนึ่ง ส่วนหัวหน้าจ่าฝูงสองตัวนี้ยังคงกินแบบแซ่บนัว และส่วนโตที่ขับไล่ออกไป เดี๋ยวมันก็เข้ามาใหม่อีกรอบ เพราะว่ามันจะพยายามหาวิธีเข้ามากินใหม่อีกทีหนึ่ง ลิงจ่าฝูงสองตัวนี้มันก็ทะเลาะกันพอดี ได้โอกาส ลิงที่ถูกขับไล่เข้ามาแย่งอาหารของพวกมัน